สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับ มาดู หัวบอนครับที่ผมได้ ผ่าไว้นะครับ แล้วก็ เพาะไว้ ประมาณ 20 วันนะครับ นี่ก็คือ กระบะนะครับที่ผมใช้เพาะนะฮะ นะครับ จะเห็นได้ว่ามี ต้นกล้าขึ้นมาแล้วบางส่วนนะครับ สำหรับกระบะนี้นั่นก็เป็น บอนดำนะครับ บอนก้านดำบอนอีเหนา แล้วก็บอน ทับทิม แดงนะครับ ซึ่งบางส่วนนั้นก็งอกออกมาเป็นต้น ที่สวยงามแล้วนะครับ ผมก็จะถอนนะครับ ถอน เพื่อลงถุงนะครับ ลงภาชนะนะฮะ นะครับ ก็จะดึงมาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ20 วันนะครับ โอ้โห รากยาวมากเลยครับ นี่นะฮะ โอ้โห โอ้ดูรากครับเพื่อนๆ นี่นะครับ รากยาวแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ ผมก็ตัดหัวแบบ ทั่วไปนะครับ เป็น เก็บส่วน ที่เป็นตานะครับ อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ลูกเต๋าลูก ทรงต่างๆนะครับ ประเด็นหลักก็คือ เราต้องดู จุดของ ตานะครับ ที่จะมีเขี้ยวงอกออกมาเป็นลำต้นแบบนี้นะฮะ นี่รากยาวมากนะครับ20 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป ใส่ภาชนะใส่ถุงนะครับ หรือว่า แก้วน้ำกระถางอะไรแบบนี้นะฮะ นะครับ พอมันมีต้นที่ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาออก นะครับต้นที่สามารถจะ แยกใส่ถุงแยกปลูกได้นะครับ เพราะว่า หัวอื่นๆจะได้ขึ้นมาได้ง่าย ๆนะครับ มันจะได้โล่งๆนะครับ นี่นะฮะ นี่ถอนมานะครับ อันนี้คืออีเหนา ครับ อันนี้คืออีเหนานะครับ นี่อีเหนานะฮะ อีเหนาก็ขึ้นดีนะครับ สำหรับการพาหัวนั้น ก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับใน ช่องต่างๆนะครับ อันนี้ผมทำง่ายๆนะฮะ นะครับพอเรา ผ่าหัวเสร็จนะครับ ก็ใส่ในกระบะแบบนี้นะครับ ภาชนะนะครับ รูปทรงใหญ่ๆหน่อยเพราะจะได้ใส่ได้เยอะนะครับ ถ้าหากหัวน้อยก็เอา กระปุกข้าวก็ได้กระปุกต่างๆก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการควบแน่นนะครับ ใช้พลาสติกนะครับ หรือฝาปิดนะครับ แต่อันนี้ผมปิดไม่นานนะผมปิดประมาณ 4-5 วันนะครับ แล้วผมก็เอาออกนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะ เปิดออกนะครับให้มันเติบโตตาม ธรรมชาตินะครับโดยการฉีดพรมน้ำทุกวันนะครับ นี่นะฮะ นี่คือ ทับทิม แดงนะครับ ต้นเล็กๆอันนี้ก็คืออีเหนานะ ครับ นี่คือทับทิมแดงนี่คือทับทิมแดงนะครับ นี่นะฮะ ทับทิมแดงนั้นขายต้นละประมาณ 30-50 บาทนะครับ อีเหนาก็ขาย 20-50 บาทตามขนาดนะครับ นี่ อันนี้เป็นเห็นไหมฮะเขี้ยวที่มีตา งอกออกมานะครับรอ การเจริญเติบโตนะครับขึ้นทุกอันครับ นี่อันนี้ขึ้นสวยนะฮะ เห็นยอดออกมาสีเขียวแล้วนะครับเป็นอีเหนานะ ครับ นี่ก็สามารถที่จะ นำไปใส่ภาชนะได้นะครับ นี่บอนดำนี่ นะฮะสำหรับดินนั้นก็เป็นดินซื้อนะครับ ดินถุงนะฮะเป็นดินผสม ขุยมะพร้าวนะครับ ครับหรือว่าใครจะ เอาทราย ปนไปด้วยก็ได้นะครับ เราก็จัดให้มัน คงที่นะฮะสำหรับ ที่ ชิ้นอื่นๆนะครับที่รอการ เจริญเติบโตนะครับเห็นไหมรากขึ้นมาทุกอันนะครับนี่เห็นไหม เป็นตานะตา กำลังจะงอกนะครับ นี่ตาก็ใหญ่แล้วนะยาวเขี้ยว นะครับ ก็ใส่ตามเดิมนะครับ จากนั้นนะ เราก็ฉีดน้ำต้องฉีด ให้มันชุ่มชื้นอยู่ทุกวันนะฮะฉีดวันละครั้งก็ได้นะครับ ถ้าเราฉีดดีกว่ารดนะครับเราฉีดแบบนี้น้ำจะไม่ขังนะครับ เพราะข้างใต้ไม่มีรูนะฮะ ฉีดแบบนี้น้ำจะไม่ขังนะครับให้มันพอชื้นๆนะครับ แล้วก็เก็บไว้ใน ที่ร่มนะครับหรือว่าแดดรำไรนะครับ ประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งก็สามารถที่จะถอนมาลง ถุงได้อีกนะครับ มันจะไม่ ขึ้นมาทีเดียวนะครับมันจะค่อยๆ ขึ้นทยอยงอกออกมาแล้วก็ จากการเจริญเติบโตนั้น มันขึ้นอยู่กับหัวนะครับอันไหนชิ้นใหญ่อันไหนชิ้นสมบูรณ์อันไหน มีข้อแตกต่างนะครับเกี่ยวกับตาอันไหนดีกว่า อันไหนขึ้นช้าอันไหนขึ้นเร็วนะครับ ครับแต่ว่า 90% นะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ติดทุกอันนะครับ เป็นอะไร เป็นอะไรที่ไม่ยากนะครับถ้าหากมันไม่ ติดเชื้อรานะครับไม่เน่านะครับ คือ เหตุผลที่เน่าส่วนใหญ่ก็เกิดจากการน้ำขังนะครับ เราใช้กระบะ นะครับแล้วก็รดน้ำลงไปนะครับน้ำจะขัง เป็นสาเหตุให้ หัวที่เรา เพาะนั้นเน่าได้นะครับแล้วก็สภาพอากาศนะครับที่ อุณหภูมิที่ ช่วงอากาศเย็นเกินไปอะไรแบบนี้นะครับก็ จะงอกช้านะครับ หรือวางที่มีแสงแดด ร้อนนะครับเจิดจ้าเกินไป การเจริญเติบโตนั้น ก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ครับอันนี้เอามาใส่ภาชนะได้นะครับ นี่ฮะ นี่สามารถย้ายใส่ถุงครับหลายต้นเลยนะครับ ก็ฉีดน้ำต่อนะพอพรมๆ นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บอนสีบ้านๆนะครับ ทุกอย่างนะครับมีราคามีคุณค่านะครับมีความสวยงามในตัวของมันเองนะครับอย่าไปดูถูก บอนบ้านๆบอนโบราณนะครับ อีเหนานะครับ <laughs> หรือว่า ทั่วๆไปนะครับพอลงกระถางแล้ว ก็มีความสวยงามแบบฉบับของมันเองนะครับจะถูกจะแพงไม่สำคัญอยู่ที่ คุณค่าทางใจนะครับ อะไรที่ทำให้ใจเรานั้นมีความสุขนะครับมี จิตใจนะครับดีขึ้นร่มเย็นนะครับมีความคิดที่สร้างสรรค์นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ